ไป เปิดหัวยังไงทุกคนสวยๆหรือเปล่า อ่ะฟรีไปดีเพื่อนอุ้ยรอบนี้คูณมาโคตรเยอะเลย ไอ้เชี่ยแต่ได้น้อยเกินนะทุกคนคูณสามสิบห้าไปแปดสิบสี่บาทครับผม โอ้โห มาสวยๆยังไงครับผม
Catch 'em all.
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี SK นะทุกคน เอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Sweet Bonanza นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาลองเล่น ค่ายอื่นดูนะครับอ่ะวันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นค่าย พี จี นั้นเพื่อน อ่ะก็สลับเสียงที่รบกวนนั้นเพื่อนก็อย่าไปแคร์เลยนะทุกคนอ่ามันเป็นแค่เสียงลมใบไม้ไปงั้นแหละนะทุกคน อ่าวันนี้มีทุนอยู่พันกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับเกม Sweet นะครับผม เอ๊ะนี่คืออะไรวะ เอ้ากูเล่นไว้ตอนไหนวันนี้ทุกคน มา ทุนหนึ่งพันบาทนะครับผม เกมนี้นะครับก็ จะไม่มีอะไรมากมายก็จะมีผลไม้ ต่างๆนะทุกคน ไอ้ไม่ได้เล่นนานว่ะเขา ดูยังไงวะเนี่ยอ่านี่ก็จะเป็นหน้าตาเกมนะทุกคนก็จะมีลูกอมหัวใจนะทุกคนก็จะเป็นรายจ่าย ที่แบบ แพงรองลงมาจาก scatter นะทุกคนก็อันอื่นก็แตกต่างกันออกไปนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยดีกว่า อันนี้มัน bet อยู่เท่าไหร่วะ อันนี้ bet มันสิบสองบาท เดี๋ยวนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin ดีกว่าปรับ bet ก่อน ซื้อสักหกร้อยบาทมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม มา กด yes ไปเลย ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม มาสิบ free spin ครับผม ไป เปิดหัวยังไงทุกคนสวยๆหรือเปล่า อ่ะฟรีไปดีเพื่อนอุ้ยรอบนี้คูณมาโคตรเยอะเลย ไอ้เชี่ยแต่ได้น้อยเกินนะทุกคนคูณสามสิบห้าไปแปดสิบสี่บาทครับผม โอ้โห มาสวยๆยังไงครับผม ไม่ได้อะไรเลยครับผมเหลือแค่สี่ free spin เอง บวยมายังไงเพื่อนองุ่นไม่มีอะไร เฮ้ยเพื่อนแมวนากูซื้อไปหกร้อยนะเพื่อน เฮ้ย ไม่แจกเลยครับผม เอายังไงดีวะลองลด bet ดิเฮ้ยมันมีซื้อห้าร้อยอยู่ทุกคน ไม่ได้เล่นนานนะทุกคนก็เลยลืมลืมไปหมดเลยเกมเนี้ยอืม มาเพิ่งสองนาทีเอง โอ้โหสิบ free spin ยังไงเพื่อน ตามทุนอีกแล้วนะครับวันนี้ ยังไงกล้วยมารอบนี้ ไม่ไหลนะทุกคนคูณห้าไป โอเคมาแค่หกบาทเองนะครับผม ยังไงทุกคนกล้วยมาโอ้ยคูณยี่สิบครับผม มายี่สิบห้าบาทครับผม โอ้โหเหลือแค่สี่ free spin ซื้อฟรีเกมไปเพิ่งบวกมาแค่สี่สิบแปดบาท อย่างคุ้มเลยนะ เออ ยังไงครับทุกคน บักแตงโมมาครับผมกล้วยมาอีก ยังไง ตัวคูณมาเยอะอยู่นะคูณสิบสี่ครับผม แปดสิบเจ็ดบาทครับผม สวยๆมาเพื่อน โอเคบักแอปเปิลมา อือหือตัวคูณโคตรเยอะแต่มันไหลน้อยนะครับผม ได้อยู่ทุกคน เท่าไหร่ครับผม ร้อยเก้าสิบห้านะทุกคนมา ได้อยู่ได้อยู่ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยได้มาสามร้อยเจ็ดสิบครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเราปั่นเองดีกว่านะครับผม สักเบ็ดสิบสองบาทแล้วกัน มา โอเค ปั่นไปครับผม ซื้อมันเริ่มจะไม่ work แล้วนะครับผมมันน่าจะเกลือนะครับวันนี้ โอเคสวย โอเคดอกนี้ว่าไงครับผม อยากปั่นแบบ auto ว่ะเขาเปิดยังไงวะเนี่ย ตรงไหนนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อนี่ไงนี่ไง โอเค เปิดแบบเทอร์โบไปด้วยแล้วกันมายังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนมาหรือเปล่า โอเคแตงโมมา สวย สวยไปดิครับผม มายังไงเพื่อนโอ้โหไหลรัวๆไหลรัวๆครับผม โอเคแตกเรื่อยๆอยู่แตกเรื่อยๆอยู่ครับผมไม่ซื้อก็แตกนะทุกคน อือหือไหลอีกครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองปรับเบ็ดเล่นลูกสูงดู เบ็ดสามสิบแล้วกันมายังไง ปั่นเองฟรีเกมมันจะเข้าหรือเปล่าวะ มาดิเพื่อน หืม เงียบเลยครับผมห้าสิบห้าบาทสุดท้ายเล่นให้หมดเลยแล้วกัน ในเมื่อมันไม่แตกแล้วนะทุกคนวันนี้ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ทุน หนึ่งพัน บาทก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซื้อฟรีเกมไปสองร้อย โอ้โหอย่างเกลือเลยครับผมก็ขาดทุนยับเลยนะวันนี้อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าทุนเราหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนผมก็จะปักหมุดทิ้งไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ